ถกสนั่นใช้ก๊าซไนโตรเจนประหารชีวิตนักโทษละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ หลังรัฐแอละบามาเตรียมใช้ประหารชีวิตนักโทษคนแรกเดือนนี้ เคนเนธ สมิธ นักโทษชายมือสังหารรับจ้าง ถูกตัดสินความผิดฐานฆาตกรรมเมื่อปี 1988 เตรียมเป็นนักโทษคนแรกที่ถูกประหารด้วยการใช้ไนโตรเจนในวันที่ 25 มกราคมนี้ โดยเจ้าหน้าที่จะให้นักโทษสวมหน้ากาก แล้วปล่อยก๊าซไนโตรเจนไป 15 นาที ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนจนเสียชีวิตไปในที่สุด วิธีการที่ดูโหดร้ายราวกับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญนี้นำมาสู่การถกเถียงว่าเป็นวิธีการที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ สำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเรียกร้องให้รัฐอลาบามาของสหรัฐยุติการประหารชีวิตนักโทษด้วยภาวะขาดอากาศหายใจจากก๊าซไนโตรเจนตามแผนในเดือนนี้ โดยระบุว่าการกระทำดังกล่าวอาจเทียบเท่ากับการทรมานและละเมิดข้อตกลงของสหรัฐภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ
We are alarmed by the imminent execution in the United States of America of Kenneth Eugene Smith through the use of a novel and untested method, suffocation by nitrogen gas. This could amount to torture or other cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment under international human rights law.
ก่อนหน้านี้ในแถลงการณ์ที่สำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเผยแพร่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน กลุ่มที่ปรึกษาระหว่างประเทศตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะพิสูจน์ว่าการประหารชีวิตด้วยการสูดดมไนโตรเจนจะไม่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานแสนสาหัส และกล่าวว่าพวกเขารู้สึกเป็นกังวลว่าการขาดออกซิเจนจากการใช้ไนโตรเจนจะส่งผลให้เสียชีวิตอย่างเจ็บปวดและน่าอับอาย ก่อนหน้านี้รัฐต่างๆในสหรัฐพบว่าการจัดหายาบาร์บิทูเรตที่ใช้ในการฉีดยาประหารชีวิตนั้นหายากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นผลจากยุโรปสั่งห้ามบริษัทยาขายยาเพื่อใช้ในการประหารชีวิต ผลก็คือบางรัฐในสหรัฐต้องรื้อฟื้นวิธีโบราณอย่างการยิงเป้า หรือใช้วิธีใหม่อย่างการสูดไนโตรเจน เหมือนในรัฐแอละบามา มิสซิสซิปปี และโอคลาโฮมา ที่อนุมัติให้ใช้ตั้งแต่ปี 2018 ด้านสมิธนักโทษวัย 58 ปีที่จ่อเป็นนักโทษคนแรกที่ถูกประหารชีวิตด้วยวิธีนี้ ได้ฟ้องร้องกรมราชทัณฑ์อลาบามา เนื่องจากวิธีการประหารชีวิตนี้ดูอันตรายเกินไป หน้ากากที่รัดกับใบหน้าของเขาอาจจะแตกหรือรั่วจนออกซิเจนเข้าไปได้ ซึ่งอาจทำให้ต้องทรมานหรือไม่ตาย นอกจากนี้ยังกระตุ้นให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง หรืออาจทำให้สมิธต้องกลายเป็นเจ้าชายนิทราแต่ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางมองว่าการประหารชีวิตด้วยวิธีนี้ไม่ได้โหดร้าย นั่นทำให้ทนายความของสมิธวางแผนที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อไป ก่อนหน้านี้สมิธมีกำหนดประหารชีวิตเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 ด้วยการฉีดยาพิษเข้าเส้นเลือด แต่กลับล้มเหลวแม้จะพยายามแล้วหลายครั้ง